สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนเลยจ้า ชั่วโมงนี้นะคะจะเป็นการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับค่ะ ครูน้อยได้นำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งตอนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็ได้นำมาเพิ่มเติมให้กับเด็กๆได้ดูกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เราจะเขียนจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็เขียนจากซ้ายไปขวา ถ้าเป็นตัวเลขไทย ตัวเลขศูนย์ไทยนะคะ เราจะเขียนจากบนลงล่างเหมือนกัน และจากซ้ายไปขวา แต่ตัวเลขไทยตัวอื่นอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆถึงเก้านะคะ ตัวเลขเหล่านี้จะมีหัวค่ะ การเขียนตัวเลขไทยที่มีหัว เราจะเริ่มต้นการเขียนจากหัวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะ ย้ำอีกสักหนึ่งครั้ง ลักษณะของตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็วันนี้จะเพิ่มเติมเป็นตัวหนังสือให้ดูด้วยค่ะ อ่ะ นี่คือศูนย์ฮินดูอาราบิกนะคะ ศูนย์ไทย ศูนย์ที่เป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะคะ ศูนย์สออูนยการัน เวลาเราเขียนคำว่าศูนย์เนี่ย เราจะมียอยักษ์การันด้วยนะคะ อ่านว่าศูนย์ค่ะ ถัดมาหนึ่งค่ะ หนึ่งตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย อ่า ตัวหนังสือค่ะ สะกดอ่านได้ว่าหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งค่ะ ตามมาที่สองค่ะ สองฮินดูอาราบิก สองไทย สองตัวหนังสือ สองงสองค่ะ ถัดมาสามค่ะ สามฮินดูอาราบิก สามไทย สามเป็นตัวหนังสือค่ะ สออามอสามค่ะ ต่อมาที่เลขสี่ค่ะ สี่ฮินดูอาราบิก สี่ไทย สี่เป็นตัวหนังสือค่ะ สออีสี่ไม่เอกสี่ ถัดมาเป็นห้าค่ะ ห้าฮินดูอาราบิก ห้าไทย ห้าเป็นตัวหนังสือ สะกดได้ว่าหออาหารไม่โทห้านะคะ ถัดมาเป็นหกค่ะ หกฮินดูอาราบิก หกไทย หกเป็นตัวหนังสือค่ะ สะกดได้ว่าหอโอกอหกนะคะ หกตัวเนี้ยสะกดด้วยสระโอนะคะ แต่เมื่อสระโอมีตัวสะกด สระโอจะลดรูปหายไปนะคะ ต่อมานะคะ คือจำนวนเจ็ดค่ะ เจ็ดเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เจ็ดเป็นตัวเลขไทย แล้วก็เจ็ดเป็นตัวหนังสือค่ะ ตัวนี้สะกดได้ว่าจอเอดอเจ็ดนะคะ ไปต่อที่แปดเลยค่ะ แปดฮินดูอาราบิก แปดไทย แปดเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ ปอแอดอแปดค่ะ ตามมาด้วยเก้าค่ะ เก้าที่เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เก้าเป็นตัวเลขไทย เก้าเป็นตัวหนังสือค่ะ ก็เอาเกาไม่โทเก้าค่ะ จำนวนสุดท้ายค่ะ คือสิบค่ะ สิบเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ สิบเป็นตัวเลขไทย และสิบเป็นตัวหนังสือค่ะ สออีบอสิบค่ะ ต่อไปนะคะ อยากให้เด็กๆมาช่วยคุณครู บอกจำนวนสิ่งของต่อไปนี้นะคะ ว่า มีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็นึกภาพตามนะคะ ว่าจำนวนที่ เรานับได้เนี่ย เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ยังไง เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ยังไง แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะ เด็กๆนับเลยค่ะ มีรถกี่คันเอ่ย หกคันใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู หกเป็นเลขไทย หกเป็นเลข ฮินดูอาราบิก และหกเป็นตัวหนังสือ เป็นไงคะ เขียน เขียนกันได้ไหม จำนวนต่อไปนะคะ อ่า มาแล้ว เท่าไหร่ลูก หนึ่งค่ะ หนึ่งเป็นตัวเลขไทย หนึ่งเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และหนึ่งเป็นตัวหนังสือ อ่า อันต่อไปเด็กๆนับเลยค่ะ น้องหมากี่ตัวเอ่ย น้องหมา ห้าตัว ห้าเป็นตัวเลขไทยนะคะ ห้าเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และห้าเป็นตัวหนังสือค่ะ อ่า ต่อมาดูที่ยีราฟค่ะ เยอะมาก ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวแน่ นี่คือเก้าเป็นตัวเลขไทย เก้าเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เก้าเป็นตัวหนังสือค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ช่วยกันนับนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเสือทั้งหมด เจ็ดตัวค่ะ เจ็ดเป็นตัวเลขไทยนะคะ เจ็ดเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และเจ็ดเป็นตัวหนังสือค่ะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูจะฝากการบ้านค่ะ เหมือนเดิมนะคะ การบ้านคุณครูมีสามหน้านะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายว่าแต่ละหน้าแต่ละข้อทำอย่างไร อ่านี่คือตัวอย่างการบ้านหน้าสิบสามนะคะ หน้าสิบสามเนี่ยเด็กๆจะต้องนับภาพแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขไทย กับตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะก็ยกตัวอย่างดินสอนะคะเด็กๆก็เริ่มนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดินสอมีทั้งหมดห้า นะคะเราก็ใส่จำนวนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เป็นตัวเลขไทยค่ะ เด็กๆก็ เขียนลงไปเลยค่ะเขียนช่องไหนก็ได้เด็กๆจะเขียนเลขไทยก่อนก็ได้หรือจะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกก่อนก็ได้ได้หมดเลยนะคะ เขียนให้ครบทั้งตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ต่อมาตัวอย่าง อของหน้าสิบสี่นะคะหน้าสิบสี่เนี่ยมันจะเริ่มจากข้อสองใหญ่นะคะข้อสองใหญ่เนี่ยก็จะมี การให้เด็กๆเขียน เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะคือเขาจะให้ จำนวนที่เป็นตัวหนังสือมายกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะห้า ห้าปุ๊บเด็กๆก็เขียนห้าเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตรงกลางเลยค่ะตรงกลางของรูปที่เขากำหนดให้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อ่ะต่อไปหน้าสิบสี่ข้อสามค่ะเป็นแครอทค่ะ เด็กๆจะต้องเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะเด็กๆก็ดู ตรงใบของแครอทเขาก็จะกำหนดจำนวนมาให้เด็กๆดูปุ๊บอ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมุติตัวเนี้ยคือสามเด็กๆก็มาใส่คำตอบเป็นสามที่เป็นตัวหนังสือสะกดเขียนลงไปสออามสามอย่างนี้ค่ะ อ่าถัดมานะคะ หน้าสุดท้ายของการบ้านวันนี้ค่ะ อ่าเด็กๆจะต้องเติมภาพหัวใจ แล้วก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือให้ถูกต้องนะคะ อ่าคุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูเด็กๆสังเกตนะคะอ่านี่เขาจะมีตารางมาให้แบบนี้ใช่ไหมลูก ข้อหนึ่งเนี่ยเนี่ยคือข้อหนึ่งข้อหนึ่งช่องที่หนึ่งหายไปช่องภาพ ช่องภาพนะคะช่องแรกเป็นช่องของภาพนะ ช่องที่สองจะเป็นช่องของตัวเลขฮินดูอาราบิก ช่องที่สามจะเป็นตัวเลขไทย ช่องที่สี่จะเป็นตัวหนังสือ ในข้อหนึ่งนะคะอ่า สามช่องแรกไม่มีอะไรเลยแต่ว่าช่องสุดท้ายคือคำว่าศูนย์ที่เป็นตัวหนังสือแสดงว่าตัวเลขไทยเราก็ต้องใส่เป็นศูนย์ด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยแล้วช่องที่เป็นภาพนะคะ ใส่ไหม ใช่แล้วค่ะช่องที่เป็นภาพเราจะไม่ใส่ค่ะเพราะว่า จำนวนนับศูนย์ นะคะอ่าคุณครูใส่เป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะศูนย์เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกศูนย์เป็นตัวเลขไทยลักษณะการเขียนต่างกันนะคะเวลาเด็กๆเขียนใส่ลงไปเด็กๆสังเกตให้ดีนะคะมันมีความต่างอยู่อย่าเขียนเหมือนกันเด็ดขาดเลยนะคะ อ่ะตัวอย่างข้อสองนะคะ ข้อสองเนี่ยตรงนี้ว่างเปล่าเลย แต่ช่องแรกเป็นภาพของหัวใจหนึ่งภาพ แสดงว่าตัวเลขที่เราจะใส่เป็นเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็ต้องเป็นตัวเลขหนึ่งใช่ไหมลูก เลขหนึ่งฮินดูอาราบิก เลขหนึ่งไทย แล้วก็ใส่คำว่าหนึ่งเป็นตัวหนังสือค่ะ อ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้ดูสักสี่ข้อนะคะ ที่เหลือเด็กๆไปทำกันเองนะคะ ต่อมาที่ข้อสามนะคะ ข้อสาม สอง สองช่องแรกเนี่ยว่างเลย มาตรงช่องที่เป็นตัวเลขไทยเนี่ยจะเป็นเลขสอง ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องใส่เป็นสองทั้งข้อเลย มาดูที่ภาพก่อน ภาพเนี่ยเราก็จะใส่เป็นภาพหัวใจ เด็กๆก็วาดรูปหัวใจใส่ลงไป ให้ได้สองนะคะ จากนั้นก็เติมตัวเลขฮินดูอาราบิกลงไป ใส่ตัวหนังสือลงไป สะกดเขียนลงไป สอง สอง อย่างนี้เลยค่ะ ต่อมาดูที่ข้อสี่นะคะ ข้อสี่เนี่ยในช่องตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นสามนะคะ เราก็ไล่ตั้งแต่ภาพเลยค่ะ เราก็ใส่ภาพเป็นสาม หัวใจ จากนั้นก็สามเป็นเลขไทย แล้วก็สามเป็นตัว หนังสือ อย่างนี้นะคะ ตัวอย่าง ที่เหลือเด็กๆไปฝึกทำกันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูกนะ สุดท้ายของวันนี้นะคะ คุณครู อยากจะฝากว่าเด็กๆต้องไปฝึกเขียนฝึกอ่านตัวเลขไทยนะคะ แล้วก็ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ฝึกเขียนฝึกอ่านให้ถูกต้องนะคะ วันนี้คุณครูก็ จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำการบ้านนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ